ป๊าบพี่โถ handmade ครับพี่น้อง โอ้โห จ้า <laughs> ฝั่งนั้นจ้าเลย เอาสวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ สายันครับ handmade <laughs>
นั่งคิดตั้งนานอ่ะนั่งคิดเป็นชั่วโมงอ่ะแต่วาดไม่ถึง10
นะ
นาที เพราะวาดไม่ได้ลบเลยผมขีดเอาขีดเอาเลยวาดเอาวาดเอา
อ๋อ โอ้แจ๋วเลยก็นุ้ยอ๋อ นี่ครับ สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ
เป็นรอยจ้ารอยจ้า
Facebook ด้วยครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ พามาชม เลเซอร์มือครับ
เลเซอร์มือ
ของน้องสายันครับผม นี่
รอยจ้า
ไม่ธรรมดาไอ้จ้าจ้า
รอยจ้านะ
ไม่ธรรมดานะครับ
จะล้างผมดี ใช่
โอ้โห ทำไมมันแจ๋วจังเลย
<laughs>
ได้ยินไหม
ร้อน
อันนี้รูปอะไรครับนี่
อืม
เทอร์โบ
ครับผม
โอ้ เทอร์โบ อันนั้นตัดด้วยวันเนี่ยตอนนั้น
ครับ
ไหน
อันนั้น
พี่มองออกว่าเป็นรูปอะไร
อันนี้นะ
นะ แต่หนูสามารถมองออกว่าเป็นรูปอะไร
คืออะไร รูปอะไร
การ์ตูนหนังการ์ตูนช่องเจ็ดสมัยแต่ก่อน
นะ
อืม
เออเนาะ ใช่ใช่แต่ทำไมมันไม่ได้กินข้าวอ่ะ มันผอมหน่อยนะ <laughs> เราเล่นครับเราเล่น สวย โอ้ฝั่งนั้นเสร็จแล้วเนาะ
แล้ว
เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ
มันต้องขัดเงาอะถ้าขัดเงาสวยเลยพวกนี้จะค่อยขัดเงา
อ๋อต้องซื้อน้ำยาอะไรนะ
ไข่ปลาวาฬครับ
ไข่ปลาวาฬ โอ้แจ๋วแจ๋ว
มาขัดเงา
กระนุยอ๋อ
โอ้เก่ง
แจ๋วแจ๋ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับ อันนี้อะไรตัด
ขึ้นเกียร์ด้วยขัดมา
วันนี้หินเจีย
ครับ
หินเจียตัดสวยแท้ นะ
แผ่นใหญ่งั้นเลย
นี่หินเจียครับ อันนี้ อะไรนะ
<laughs> ขัดมา
พันมาเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงเนาะ
ผสมกัน
อย่างนี้แหละมัน ยังไงไม่รู้หรอกหัวไม่ค่อยดีมั้ง
แล้วถ้าเราเอาหินเจียมาขัดอีก
ครับเ
โอ้เข้าไม่ได้อีก
ไอ้ตัวนั้นไงมันมีตัวขัดอยู่
ดี๋ยวค่อยขัดพี่ เดี๋ยวค่อยขัดตรงนี้ขัดให้มันเป็นเลดเลยแบบเงาเลยเฉพาะช่องนี้
อ๋อ ไม่อย่างเงี้ย
ไข่ปลาวาฬ
มันจะบาดโอ้หนูก็ชี้ตามอยู่นี่
ทำไมมัน พันมามัน
มันตัดไม่เสมอ
ถ้ามันบาดมือไปบอกยาก
อ่ะตัดไป
ถ้ามันเสมอก็ไม่นั่นนะ
เนาะ
เสมอก็
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วสวยมากเลย
เลเซอร์สู้ไม่ได้แค่นี้
ก็โดน
เมื่อวานตัดตั้งแต่เย็นยันมืดอ่ะฝั่งนู้น
นะ
ใช้หินเจีย
ใส่หินเจียสวยเนาะ
ผมนั่งคิดเป็นชั่วโมงอะ2 ชั่วโมงอ่ะอันนั้นอ่ะ
รอยหินเจียแหละสวย
ตัวเนี้ยมันรอยมันไม่ค่อยสวย แต่วันนี้เสร็จพอดีก็แจกลูกไปอันหนึ่ง
<laughs>
มันไม่ค่อยนิ่งนะ มือน่ะไม่ค่อยนิ่ง
ไม่ได้ถอน
เมื่อวานเธอไม่ได้งานอะไร อยู่ว่าอะไรนั่นเหรอ
นะ ยังไม่ได้ถอน โอ้ดูอ่ะ นี่ครับ
โน
คันนี้นี่ handmade ทุกอย่างนะพี่น้องรถอัดฟางเนี่ย ก็น้อยเดี๋ยวจะเข้าตานั่นเนี่ย
เอาไปหลังไหน นี่แหละเวลาถ่ายคลิปมือนี่แหละมาช่วยถ่าย
งานมืองานมือ
มือขวามือขวา
แล้วทำไงจะรู้ว่าอันไหนเอาเราเอาไว้อันไหนเราตัดออกเลย
นี่
มันก็ต้องจินตนาการเอาเองอ่ะ
จินตนาการเอาเอง
เนาะ
ครับเวลาวาดเป็นเส้นๆนี้ก็จินตนาการเอาว่าเราจะเอาแบบไหน
เหรอ โอ้เนี่ยคนมือซ้ายมันอย่างนี้แหละ
ครับ
<laughs> คนมือซ้ายเนี่ยมันศิลปะนะ
<laughs> ต้องจินตนาการเอาเอง
จริงอ่ะ ผมมองไม่ออกนะอันไหนจะตัดทิ้งอันไหนจะเอาไว้เนี่ย
เองอย่าทำน้องได้ไหม
ถ้าไปให้เลเซอร์นี่ก็หมดหลายพันนะ
6,000
6-7 พันพุ่นแล้ว แต่เลเซอร์ก็ สวยแต่อันนี้ก็งานเราเองครับ handmade
มันไกลได้เลยเลเซอร์
รออีกถึงว่านั้นก็ต้องรอ
อันนี้ก็ค่อยเอาพวกหินเจียมาแต่งเอาเนาะ สวยเหมือนกันแหละ
มันไอ้ธงมาค้างตุยมาค้าง
เออ
ไม่ได้หรอก
ก็ดูคิ้วก็พอแล้วคิ้วก็ใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่รูปตาใช่ไหม
ลูกตา
เหมือนทุบไอเหมือนติ๊กเกอร์รถเกี่ยวเนาะ
ครับ
อ๋อเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เหมือน เลยแหละตัวเดียวกันเลยเนี่ย
เออ มึงสวยสวย มันคิ้ว
ดูแต่คิ้วก็พอใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่ง
<laughs> ธรรมดา
โอ้งาน
<laughs>
อันเนี้ยจินตนาการเนาะทำยังไงมันไม่ใช่นั่นเนาะถึงวัดได้เท่ากันก็ตัดไม่ได้เท่าเหมือนเดิมเลย
เนาะ นั่นแหละ
แบ่งให้น้องเล่นก่อนอิงอย่าเพิ่งลงน้องได้ไหม
ต่อไปต่อไป
อิง
นี่ครับฝั่งนี้เป็นหม้อออยเสร็จแล้ว
เก็บทำไมหุบอย่างนั้นเก็บเร็ว
อ๋อนี่อันนี้เราใส่ทั้งแผ่นใหญ่เลยไปเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับแผ่นใหญ่เลย
แจ๋ว
กาดูเขาเจาะรูนี่พี่นี่
เจาะผิด
อ้าว
นี่เจาะรูใส่
เจาะถูกรูเดียว
<laughs>
ยกวัดคนเดียว
อืม
เจาะคนเดียวน่ะ
โอ้
คิดดูอ่ะ
ติ๊กยังไงล่ะ
ก็นั่นแหละ
ก็น่าแหละติ๊กหนึ่งรูไงไอ้ที่เหลือเจาะใหม่
โอ้
นี่ติ๊กหนึ่งรูทาอะไรนี่รอยเจาะเหมือนกันเนี่ยเจาะก่อนแล้วนี่เห็นไหม
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเนี่ยไหมเนี่ยมันเจาะมันไม่ถูก
เจาะผิดหมด
มันถูกอยู่นิดน้อย แต่ก็ยกคนเดียวเจาะคนเดียวนะเจ๊เขียวก็นอนดูลูก
อืม ว้า
ไม่ยอมช่วยเย
เจะเขียว้นอนดูลูก <laughs> หรือว่าดูลูกนอน
ดูเลยสบายจนถ่ายคลิปจนไม่เป็นอันมีความสุขอ่ะ
ต้องฟ้องต้องฟ้อง
ต้องฟ้อง ฟ้องศาล
สงสาร
FC จะมาให้ถ่ายลงให้ถ่ายคลิปลงเยอะๆหน่อยไม่รู้จะถ่ายลงยังไงเราเดินมาปุ๊บมันเดินตามละลูกเรา
อืม ต้องจ้างเสียคิวถ่ายให้ฮะ
เจ๊คิวเมื่อวานเราถ่ายอยู่เมื่อวานถ่ายอยู่เนาะเมื่อวานคิวมาถ่ายอยู่
ใคร
เมื่อวานก่อน เมื่อวานคิวไม่ได้มาคิวมาเมื่อวานก่อน
ใครเหรอ
เจ๊คิวเหรอ
อ๋อเจ๊คิว
มาเมื่อวานก่อนเนาะ
นั่นแหละ
เก็บให้หมดนะคะ
เหมือนไม่เหมือนอันนี้ก็อีกทีหนึ่ง
<laughs> เหมือนสวยแล้ว
<laughs> โย้ยแค่นี้แหละ
ไม่ถ้าตัดออกมาแล้วไม่เหมือนกับอ๋อนี่ออกแบบเอง
<laughs>
อะไรอะไรลูก
โอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
โนโนโนอย่าไปน้องกระเป๋า
เทอร์โบ
โทรศัพท์แม่แพงมา หนูเอาน้องพยายไป
ขนาดวาดมายังตัดไม่ตรงนี่เลยยังตัดไม่ตรงเส้นเลยเพราะว่า เวลาเราวาดมันวาดเบี้ยวบ้างอะไรบ้างเนาะ
อืม
ไปยายไปอีก
อีแค่นี้ก็สวยแล้ว
หายายไหมหายาย
ยี่มองไกลๆนี่สวยเลยแหละเหมือนเลเซอร์เลยแหละ
สวยเลยแหละ ใช่เลย ครับ
เอาไม่ต้องเราไม่ต้องเราปล่อยน้องไป มา
เมื่อวานให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ไปเลยเนาะ
อย่างวัวแดงอย่างนี้อะไรเนี่ย
พี่ว่าจะเอามาฝากก็โอ้มาไม่ได้เลยไม่มีคนช่วย
มีเจ้าวัวแดงมาเกิดอย่างนี้ลูก
พี่ดำก็มานะ
มาอยู่ครับ
เนี่ยเดินไปนี่อ้อมไปทางนี้
เมื่อวานก็ไม่ได้มานะเพราะว่าผมหมดแต่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเขา
ก็
อย่า
อะไรคะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว FC
แต่ไม่จะบีเดี๋ยวพวกมันจะหายไปอีกครึ่ง
พวกยันโดยรอยเกียร์ทั้งนั้นเลย
ก็นอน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  รักรัก
เดี๋ยว
อันเจอ ไปตาตาตาไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ จะป๊าป๊า
ไม่เหมือนกับแบบเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแบบของเรา <laughs> แจ๋ว
โอ้โหโอ้พี่อิงพี่เอาอย่างนานจังเลย
โอ้สวยงามครับสวยงาม
ติไม่ได้
ติไม่ได้นะ
<laughs> ติไม่ได้นะ
ใครตินี่ผมเตะเลยแหละ
แล้วผมตัดเอง
เอ้าถ้าใครติเนี่ยให้มาทำเองเลยเนี่ย ให้ลองทำเองดูอ่ะ ใช่ไหม
มันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ก็เหมือนกับตัดได้ไวเนาะ
ไวอยู่
ไวกับเลเซอร์อีก
อายุ
ไวกว่าเลเซอร์ อันนี้มันกี่มิลนะ
นะครับ
เหล็กเลสเนี่ย
1.2 เอง
1.2 เพราะตอนนั้นเราซื้อ 1.2 กับ 1.5 ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ 1.2 เราซื้อมาแค่อันเดียว
โอ้พังแล้วไม่ชอบเลย
อันนี้ก็เรือฝาข้างบนใช่ไหม
ครับ
แป๊บเดียว
ก็
แจ๋ว
ตัวที่นั่ง YouTube ก็เสร็จแล้ว
YouTube
โอ้มีที่นั่ง
ผมทำที่นั่งให้3ที่นั่งเลย
ว้า
ผมพูดจริงเลย
มีมุ้งไหม
นี่
โอ้มีที่นั่ง YouTube ด้วย
ครับ
ไม่ตายสิ
นั่งข้างหลังคนขับ
ต้องจัดคิวไว้ใช่ไหม
ครับ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งถ่ายอีก2คนที่เหลือก็มายกฟางรอ
ไม่ต้องฟังเรา
คนหนึ่งยกได้10 ก้อนก็ไปเปลี่ยนกันครับ
โน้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  ก็พูดถึงจะเอาลงยังไงวะ
โอ้โหยอมรับครับยอมรับฝีมือ ว่า
อันนั้นลูกขับครับ หกล้อ
handmade ครับทำเองทุกอย่าง
หกล้อมาครับ
ทุกอย่างจริงแหละ
อย่าไปเหยียบขาลุง
ถ้าอยากให้สวยตามจริงก็เอาไอ้นั่นเหล็กมาทาบก็ได้เนาะ
อ๋อเออให้
แต่ว่ามันช้า
มันตรงนะ
ครับ แล้วมันก็จะช้าไปเนาะ
ครับ
อ่ะขึ้นขึ้นเอาเอา
โอ้แค่นี้ก็แจ่มแล้วครับ
แล้วกลับฝั่งไหม อีกฝั่งมา เสร็จแล้วด้วยนี่
<coughs> โอ้อีกนิดเดียวเองเนาะ
ครับนิดเดียวก็เสร็จแล้ว ติดใจเดียวอีก10 นาที20 นาทีเดียว
<coughs>
กี่โมงแล้ว8 โมงกว่าแล้ว
อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยว
ลบก่อนเจ๊เขียว
มารอชมตอนเสร็จครับพี่น้อง
เดี๋ยวขอเล็มนิดหนึ่งก่อน
อ่ะเล็มเลยครับ
เดี๋ยวลืม
โอ้
ติดดี
โน
ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสอยเจริญพัฒนาหรือว่าน้องสายันแล้วก็เจ๊เขียวครับผม เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ